อกสเตชันค่ะ โอ้โหกกอกสเตชันนะคะ รอลูกชายเกือบชั่วโมงแล้วนะคะ ยังไม่มาอยู่ ไปไหนเนาะไปเยี่ยวเฉยๆนะเนี่ย ทำไมไปนานจังเนาะไปเยี่ยวท่าไหนนะนี่ เรียกรอบนึงแล้วก็ไม่เห็นนะคะ ตายแล้วลูกชายค่อย หายไปไหนเนาะนานมากแล้ว เรียกยังไงก็ไม่ไม่เห็นนะคะ ไปสิไดเนาะบักหลาเอออีแม่ถ่าโดนแล้วนี่ ถ้าเอานอนโดนแล้วบ่เห็นจักเทื่อนี่ ไปหาเล่นทางใดเนาะ เอิ้นหาก็บ่เห็น เอตาบอนนี่โดนเติบเหรอ ก็สิพอชั่วโมงเลยเด้แต่ปล่อยไปนี่บ่มาจักเทื่อ จักไปเล่นทางใด นี่มีแตะบอนนี่อยู่เนี่ย แม่ให้ไปเหี่ยวซื่อๆเด้อนี่ ให้ไปหาเหี่ยวหาเล่น ไปทางใดน้อ เปรี้ยว เปรี้ยวเอ้ย น้องเปรี้ยว ลาเอ้ย ไปหาเล่นทางใดน้อ เปรี้ยว หาเล่นไสน้อโดนเติบเลยเด้อค่ะน้ำเอิ้นกัน แม่เอิ้นหารอบนึงแล้วมิดซีรี โอ้ยต่อ ต่อ โอ้ย เขาว่ามันลูกคอยไปใส่ เป็นชั่วโมงก็สิพ่อชั่วโมงแล้ว เออคือมิดแท้ลูกคอย โอ้ยข่อยหัวจังบาดซะตัว ลูกก็เสียไปก็สิพอชั่วโมงแล้วก็ว่ามันไปเล่นไส เขาเอิ้นหา โอ้ย ขอบคุณแม่บาท โอ้หลายนอนหลายสิลูกคือนักเรียนบ่ไหวสิ มาเอามันคือนักเรียนนี่ นอนแอดแลดอยู่ขี้นี่ มันไปหาเล่นไส
ไหนไม่ใช่ มันง่วงมะ
ง่วงหลายมันคือนักเรียนบ่ได้ เขาก็ว่ามันไปเล่นไสก็อันลงมาเหี่ยว ก็ก็
ปลุกมันแม่ปลุกมันแม่
ก็ก็เห็นมันนอนนั่นล่ะเขาว่าเขาว่ามันอยาก
โจมันขึ้นมา
เขาก็ว่ามันไปหาเล่นไสโดนเติบแล้ว
โจมันขึ้นมา เดี๋ยวเจ้ายังไม่ได้อาบน้ำมันจมขึ้นมาแล้ว
โอ้ยข้อยอยากหัวเด้บัดนี้ โอ้
มันบลุกด้วยนะ
<laughs> มันอยากนอนหลายบัดนี้ข้อยเลยว่าหลาไปเหี่ยวไป <laughs> หลาไปเหี่ยว
เปรี้ยวลุกเปรี้ยว
ไปเหี่ยวแล้วจั่งใดบ่เห็นขึ้นเทิงเรือนจักเที่ยแม่ก็เบิ่งโทรศัพท์ท่านั่นโอ้ยหลาไปขึ้นเทิงเรือนไปลูกไปโอ้ยยุงกัด
น่ะ
<laughs>
จูงมันขึ้นมา
นอนแอดแลดแลดแลดอยู่
จูงมันขึ้นมาเร็วๆจับเชือกมันขึ้นมา
เที่ยวนอนรอแม่หนูนารอเลย <laughs> โอ้ยแม่ก็ท่าพ่อแม่ <laughs> มันอยากนอนหลาย แม่ก็ว่าอยู่มันไปสิได้โดนเติมเนาะ
โอ้ยอ้วนเลย ผ้าถุงรุดเนาะ
ละ โอ้ยอีแม่ก็ว่าอยู่หลาไปเรียนไสคือโดนแท้ เอ้ยไปขึ้นเมียไปขึ้นเมียบ่ไหวติ ฮะ อยากนอนหลายขึ้นเมียบ่ไหวติลูก
จับขามันขึ้นเลย
เอาเจ้าเอากล้องนี้ก่อน เอาเสียบไป
บอต้องหันกล้องมา มันเป็นภาพที่ดูไม่ดีไง
เอาหันกล้องนี้ก่อน เอาเจ้าเป็นคนถือกล้องเอา
มา
โอ้ยก็ว่ามันลูกหายไปไสเสียไปไสแต่ว่าสิพอสมงเหรอ
อ่า ไปไปเอามันเอามันเข้ามา
ละ แม่ก็ว่าลาไปเรียนไสเว้ย ทาบักโดน โอ้ยทาบักโดนแต่ก็บ่เห็นคือเรื่องเฮียนนักเทีย
เอามันขึ้นมาขึ้นมา
บ้านไปหาเรียนเกียอื่น
จมขึ้นมา
โอ้ยบ่เต่าง่วงนอนหลายติยุงกัดซะแล้วอยู่นี่แม่ ปะปะปะอีแม่พาขึ้นเมียปะ
ไปไปเร็วๆเอาขึ้นมาขึ้นมา
หลายอยากนอนหลายติแม่ให้มาลงมาเหี่ยว ก็บ่น่าบอกมาลงมาเหี่ยวเลย มันอยากนอน
โอ้ยใหญ่แล้วนี่ อุ้มสิบ่ไหวแล้ว
โอ้ยยี่สิบกิโลแล้วมั้งนี่ ฮะ ว่ามันยี่สิบกิโลแล้ววะลูกหลานไปดิ
เอาเข้าลงที่นอน
ไปปลาไปนอนไปไปนอนบอลนะลูกเด้อ
ไปนอนที่นอนไป
เอาไปนอนบอลไปนอนบอลลูกไปไป
นอนที่นอนเปรี้ยวไป
ไปเอาไปนอนบอล โอ้ยแม่กับบ้านไปใส่
เออ
ว่ามันไปแก่ไหน
มาแล้วครับเปรี้ยว
แม่กะทาพ่อแม่ฮะ โอ้ยขอยกะทาลูกข่อยอยู่โดนโดนอยู่ไปหาเหรียญไก่แท้ ไปเหรียญทางใดมาเลยมิดมามีแท้ ว่ามันแล่นเข้ากองไฟแล้ว <laughs> พระเจ้าเผาขยะอยู่พุ่น
เตรียมมาลูกมา
บ่ต้องฮ้อนนั้นมันก็ได้ดอกเดี๋ยวดึกๆค่อยๆเฮ็ดมัน ก่อนก่อนค่อยนอน
โอ้เปรี้ยวเก่ง ไม่ยอมตื่นเลยเหรอ โอ้ยเปรี้ยวง่วงเหรอ
ง่วงหลายจนขึ้นเทิงเรือนบ่ได้
โอ้ยนอน ผิดทางผิดทางผิดทาง
ง่วงหลายจนขึ้นเทิงเรือนบ่ได้โอ้บักหลาแม่โอ้ยหัว
ผิดทาง
หัวต่ำ
ไม่ ไม่โดน
เอาลง
ไม่โดนเหรอ
เอาลงมาเอาลงมาเอาลงมา เอาผ้าเอาลงหัวแนวห้องหัวมัน เอาแนวห้องหัว อีพ่อตึงอีพ่อเฮ็ดหัวโขกอันนั้นเด้นี่
บอกโห นอน
คือว่าไปเล่นโดนแท้ คือสิไปเล่นโดนเล่นดีแท้ นานมาแท้ ไปเล่นแก่ใดมาโดนมาดีแท้
เดี๋ยวนอนก่อนนะราตรีสวัสดิ์ครับ
โอ้ยข้อยอยากหัวแฮง ลาไปไส มาไปโดนแท้อีแม่ก็ท่าอยู่จั่งใดก็บ่มาจักเที่ย โอ้ยที่ไหนได้ นอนอยู่ตารางนี่ หลาเนาะอืมก็ได้ว่า ง่วงหลายนอนอยู่ตารางติเอ้ายับมามันหัวสิตำมันนั่น <laughs> นอนอยู่ตรงนี้เองนะคะ <laughs> แม่ขำมากเลย อุ๊บโอ้ยอีพ่อที่เฮ็ดหัวหลาตำไม้เด้นี่ บ่ตัวนี่ เฮ็ดหัวหลาตำไม้บ่ได้เด้อหัวแหงโน่อยู่ หึแม่กันไว้ให้ <laughs> โอ้ยขำนมเปรี้ยวค่ะ เอ้กำลังสินำหาอยู่จักว่าไปไสโดนดี โดนจนว่าเลยเครื่องสมองแล้วเอ๊ะไปจังใด หาเล่นจังไดมาเล่นไก่แท้มาเล่นโดนมิดเล่น มิดมีซีซ่อนแท้ปะ ที่ไหนได้นอนอยู่ข้างล่างนี่ค่ะ นอนอยู่ใต้ถุนนี่ <laughs> ขำไม่หายแม่ขำไม่หายค่ะ มาตอบเม้นดีกว่าเปรี้ยวหลับแล้วนะคะ <laughs> ขำ แม่ขำแม่ก็รอลูกลูกก็นอนรอแม่ไม่ขึ้นบ้านสักที ง่วงมาก <laughs> พ่อต่อยก พ่อต่อลากเปรี้ยวโหดนะคะฮ่าฮ่าว่าซั่น <laughs> อุ้มสองขาเลย <laughs> อุ้มสองขาพ่อต่ออาบน้ำแล้วพ่อต่อไม่อุ้มดีๆเลยไม่ให้แม่อุ้ม <laughs> นมเปรี้ยว <laughs> โอ้ยเดี๋ยวนะอ่านเม้นก่อนนะคะแม่พัดหัวเราะ <laughs> ฮ่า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 เปรี้ยวนอนรอแม่หนูนานานละแม่ <laughs> นอนอยู่ข้างล่างนอนอยู่ดินข้างล่างค่ะเนี่ยตรงโน้นแม่ก็หา แม่ก็แม่ก็เรียกหารอบนึงแล้วมิด เงียบนะคะ รออีกนานอีก นานอีกจนต้องลงไปหาที่ไหนได้นอนรออยู่ข้างล่างนะคะคุณบรรชัยศรีสุขขอบคุณค่ะ <laughs> นอนเหยียดแอดแลดเลยง่วงไหล <laughs> น่ารักหลายเนอะจะเปรี้ยวตะเนวตะเนวตะเนวเสียงแม่ดูนาของเปรี้ยว <laughs> โอ้ นมเปรี้ยวน่ารักขอบคุณค่ะคุณสุกัญญาสมพงษ์นะคะ คุณมดปรีไฟก็ขำ ปอต่อลากเปรี้ยวสองขาเลยจับสี่ขาชุนคันเลยนะคะทักทายสาธุคนรักเปรี้ยวมาที่น่ารักนะคะขอบคุณค่ะคุณแม่พัสิตานะคะ <laughs> คุณแม่แอดมินพัสิตาเชียงใหม่ของนมเปรี้ยว นมเปรี้ยวขึ้นบ้านแล้วครับหายห่วงแล้วครับ แม่หนูนาก็เป็นห่วงมากเลย โอ้ยลูกไปเล่นที่ไหนทำไมเงียบจังกำลังจะตามหานะคะ ว่าไปเล่นกองขยะที่ไหนเนาะไม่กลับบ้านสักทีแล้วเป็นอะไรทำไมไม่เคยนานอย่างนี้มาก่อน ก็ตอนแรกก็ ปล่อยให้เขาไปเยี่ยวนะคะ ไปชิงช่องก่อนนอน แต่รู้เลยแหละว่าง่วงนอนนะคะ ปล่อยให้ไปไปชิงช่อง แล้วทีนี้ น่าจะง่วงมากจนไม่ขึ้นบ้านนะคะ นินน้อยก็ไม่มา นินน้อยก็ไม่มา วันนี้เขาเขาง่วงนอนตั้งแต่ตอนตอนลำเนาะ อ้าว ตอนมีลำ ยุงกัดหูเลยลูก ง่วงนอนตั้งแต่ตอนมีลำแต่ว่า สิ่งแวดล้อมมันคึกคืนเนาะ <laughs> เลยไม่ได้นอนเลยยาว <laughs> คุณสำเริงรักกิลมนะคะ บอกนอนเหมือนที่บ้านเลย ต้องนอนกัน ต้องนอนกันกับคนทุกคืนเออ <laughs> ขอบคุณนะคะ โอ้ดีจังเลยนะคะหนูนาไม่ได้เอาเขานอนด้วย แต่ว่าก็อยู่ใกล้ๆกันนี่ค่ะนี่ค่ะ แค่แบบว่าเอาฝากั้นนี้เฉยๆแล้วก็โผล่หัวมาดูกันเอา แต่ถ้าฝนตกเอานอนด้วยอยู่ค่ะ ถ้าฝนลงมานี่ฝนก็สาดเอาเขาเข้าบ้านด้วย แล้วนินน้อยก็จะมานอนที่นี่ค่ะ นี่นินน้อยก็จะมาอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ นินน้อยก็จะมานอนด้วยนี่นะคะ ก็จะปูผ้าไว้รอนินน้อยผืนหนึ่ง เป็นผ้าเล็กๆ นอนอยู่ด้วยกันนี่แหละ ตื่นเช้ามาก็ยุ่งยิ่งยุ่งยิ่งกันอยู่ ตอนนี้ยังไม่เห็นนินน้อยมาเลยนะคะสงสัยแม่กับพ่อเอาไว้ในบ้าน หลุดมาไม่ได้ <laughs> เช้าก็มาเล่นกัน สงสัยนินน้อยพ่อกับแม่เอาไว้บ้านนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเห็นเปรี้ยวแล้วนะคะ รอนานนานแล้วแล้วก็เห็นเปรี้ยวแล้ว ส่งเปรี้ยวราตรีสวัสดิ์นะครับ เปรี้ยวส่งคุณแม่ราตรีสวัสดิ์ครับ เอาพ่อพ่อแม่แม่นมเปรี้ยวครับผมนะคะ เปรี้ยวมาส่งราตรีสวัสดิ์ครับ เปรี้ยวง่วงมากขึ้นบ้านไม่ได้ แม่ก็ไม่ได้มองอ้อมแถวนี้ไม่นึก ไม่นึกว่าเขาจะ ไม่นึกว่าเขาจะจะนอนอยู่ใต้ดินเนาะไม่เคยเขาไม่เคยนอนใน ที่ดินเนาะ กลางคืนน่ะ ขึ้นบ้านเลย โอ้ยเนาะ แม่ก็ได้เนาะ ขอบคุณนะคะ คุณป้าคองเปรี้ยวอะไรจะขนาดนั้น <laughs> นอนแอดแลดอยู่ขี้ดิน <laughs> นอนเหมือนที่บ้านเลย กี่คนเนาะบ้านคุณสำเริงกี่คนนะคะ กี่ตัวเนาะกี่ตัว นี่เอาไว้นอนนี่อยู่ใกล้ๆกันกับแม่ แล้วก็ตื่นเช้ามาก็หางฟาดประตู ยุงยิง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 ตื่นปลุกแม่นะคะ เป็นคนเป็นหมานอนไวอยู่นะคะ ค่ำมาก็ง่วง <laughs> สามตัวครับ โอ้สามตัวก็น่ารักเลยมีเพื่อนเล่นเลยเนาะอืม <laughs> อ่ะ คุณแอดจันสวัสดีค่ะนะคะ เปรี้ยวหายค่ะ เปรี้ยวหายไปประมาณเกือบชั่วโมงนะคะ ว่าหายไปไหนเรียกแล้วเรียกอีกเรียกยังไงก็เงียบ ที่ไหนได้นอนอยู่ข้างล่างนี่ค่ะ แม่ไม่เห็นเองนะคะ นอนอยู่ใต้ถุนนี่เอง ลงไปอย่างขำเลยนะคะ ลงไปเรียกหา <laughs> สบายดียามดึกค่ะทุกท่านแอดจันทักทายนะคะ สบายดีไหมเนาะกินส้มตำแล้วเป็นยังไงบ้างเนาะทางนู้นนะคะ อืม เอานมเปรี้ยวขึ้นบ้านแล้วนะคะ อุ้มขึ้นบ้านเมื่อกี้นี่ ปลุกไม่ตื่น ปลุกไม่ตื่นนะคะ เอาขึ้นบ้านเองเลย อุ้มขึ้นเลย สายไฟเอาออกแล้วนะคะ เอาโซ่ใส่แทนนะคะ เพราะว่าสายไฟมันเริ่มชำรุดแล้วหนูนาก็เลยเอาโซ่ใส่เขาแทน แต่ว่าจะผูกเขาเป็นบางครั้งนะคะ ตอนตอนแรกๆที่เอาออกก็ว่าเขา ห่วงเขาเนาะเขาตัวใหญ่เนาะ เอ้ยเขาตัวเล็กโซ่มันหนักเนาะตอนนี้เขาตัวใหญ่แล้ว ก็น่าจะพอดีกับตัวเขาอยู่นะคะ นอนสบายเลยนมเปรี้ยวนะคะ โอเคนะคะ ส่งเปรี้ยวเข้านอนแล้วขอขอบคุณทุกท่านนะคะ หายห่วงแล้วเนาะ ส่งเปรี้ยวเข้านอนแล้วหายห่วงแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ สินค้าสินค้า เอาคุณไพลินน่ารักขอบคุณค่ะนะคะ คุณไพลินน่ารักได้รับปลาส้มแล้วนะคะ แบ่งกันกับน้องก้าวคนละสองตัวนะคะ ว่าจะทอดกินวันพรุ่งนี้นะคะ วันพรุ่งนี้ เปรี้ยวนอนน่ารักจังเลย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับผม เปรี้ยวหายไปนะคะ หายไปเกือบชั่วโมง ที่ไหนได้นอนอยู่ใต้ถุนนี่นะคะ แม่ก็นึกว่าไปเที่ยวนะคะ ไปเที่ยวไม่กลับมาสักที <laughs> นะคะ คุณไพลินสำหรับปลาส้มนะคะ สวยมากเลยนะคะ ปลาส้มน่าทานมาก เดี๋ยวจะทำคลิปทอดปลาส้มดูนะคะ วันพรุ่งนี้ <laughs> ขอบคุณนะคะ เปรี้ยวหายห่วงแล้ว แม่จะลงแล้วนะคะ นึกว่าจะได้ไลฟ์สดยาวๆยาวๆตามหาเปรี้ยว ฝากที่พีสกินของลุงพลป้าแตนนะคะ ไว้พิจารณาดูเด้อค่ะ ทาเช้าเย็นได้นะคะ แล้วก็มีเซรั่มเปิดใหม่วันนี้ นะคะ ป้าแตนก็ลำนะคะ ยูทูบเบอร์ชาวบ้านก็รู้สึกว่างานลำจะเยอะมากเลยนะคะ งานลำเพียบเลยวันนี้ เปรี้ยวทำหมันแล้วเขาจะเรียบร้อยค่ะ โอ้คุณแอดมิแม่พัดนะคะ ขอบคุณค่ะนะคะ เขาก็เกี้ยวกาดแต่ตอนที่เขาติดติดเนาะ ติดพวกนั้นตอนนี้เขาก็น่ารักแล้วนะคะ เอาหนูนาขอ good night นะคะ ขอ good night ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมด้วยกันทั้งวันนะคะ แล้วก็รับชมด้วยกันมาตลอด ขอบคุณครับผมที่รับชมนมเปรี้ยวครับ ที่เอ็นดูนมเปรี้ยวครับ คุณแม่นะครับ ทุกคุณแม่เลยนะคะ คุณแม่จาน คุณแม่พัดนะคะ หลายๆท่านก็คงจะนอนกันไปแล้วหรือยุ่งอยู่เนาะ เอา พอประมาณนี้นะคะ โอเค หายห่วงนมเปรี้ยวกลับมาแล้ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เม้นเข้ามาให้อ่านนะคะ ขอบคุณสามสิบสี่ ไลค์นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ไม่ได้ไลค์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ คุณแม่พสิตานะคะ คุณวันชัยศรีสุข คุณ สุกัญญานะคะ สมพงษ์นะคะ คุณป้าคองป้าคองยังไม่นอนนะคะ คุณป้าคอง คุณสำเริงนะคะ คุณแอดแม่จันนะคะ ขอบคุณค่ะนะคะ คุณพี่ไพลินน่ารักนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ฝันดีค่ะ รักนะคะ ปุนปุนครับ ข้อยก็ตกใจหมด โอ้ย